ได้รับความรู้นะครับได้เทคนิคนะครับในเรื่องเทคนิคการสอนนะครับเหมาะมากที่สุดนะครับสำหรับใครที่จะ นำไปเป็นวิทยากรนะครับก็ดีนะครับหรือจะ ไปทางด้านพิธีกรนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ เป็นการสอนงาน ซึ่ง มีหลักสูตรตรงนี้อยู่แล้วนะครับเป็นที่ ท่านอาจารย์ได้สั่งสอนมาก็คือสิบสองขั้นตอนนะครับให้นำไปใช้นำไปปฏิบัติได้นะครับ
ผมนายกรสกุลปื้ม นะครับ ปัจจุบันปฏิบัติงานในองค์กรเอกชน บี เจ ซี Big C นะครับในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ได้รับโอกาสในการเรียนรู้เทคนิคการสอนงานจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยารู้สึกปลาบปลื้มและยินดีมากนะครับและรู้สึกเป็นเกียรติในการได้รับความรู้ในส่วนของหน่วยงานภาครัฐที่จะสามารถนำมาบูรณาการกับการปฏิบัติงานในส่วนงานของเอกชนได้โดยนำหลักความรู้ในการวิเคราะห์ของเทคนิค ของคูซ่านะครับโดยสี่หลักก็คือ knowledge understanding skill แล้วก็ attitude นะครับมาประยุกต์ในการสอนงานโดยซอยย่อยงานให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะสามารถสอนส่งต่อไปยังผู้อื่น
สวัสดีค่ะ ชื่อยาดาจันเป่งนะคะ อยู่แผนกฝึกอบรมบริษัท Summit Auto Body ค่ะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์และทีมงานทุกท่านมากเลยนะคะ ที่มาช่วยแนะนำนะคะ เทคนิคการสอนงาน ทั้งในเรื่องการวิเคราะห์งานนะคะ ขั้นตอนลำดับการสอนงานนะคะ จะช่วยพัฒนาการสอนงานของของตัวเองเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะนำความรู้ตรงนี้ค่ะ ไปใช้สอนงานให้พนักงานท่านอื่นๆต่อนะคะ เพื่อให้ช่วยได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอริทัศน์งามเจริญเลิศศิลป์นะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้จัดการแผนกบริหารธุรกิจนะครับ บริษัทเอเชียนพาร์ทเมนูแฟคเจอริ่งประเทศไทยจำกัดนะครับ จากการที่ได้เข้ารับการฝึกอบรมเทคนิคการสอนรุ่นที่ ห้า นี้นะครับ สิ่งที่ได้มากที่สุดก็คือการวิเคราะห์งาน การย่อยงานนะครับ ยิ่งเล็กเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ แล้วก็การเตรียมการสอนไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การสาธิตต่างๆนะครับ แล้วก็สุดยอดเลยก็คือแผนวางแผนการสอนไม่ว่าจะเป็น เก้า ขั้นตอน สิบสอง ขั้นตอน และก็ เทคนิคต่างๆนะครับ โอกาสนี้ก็คือจะได้นำนะครับความรู้ที่ได้เนี้ยนะครับไปพัฒนานะครับหลักสูตรที่บริษัทของตัวเองนะครับ เพื่อที่จะให้มีประสิทธิภาพและก็ลดต้น
กับการที่ได้เรียนหลักสูตรนี้ทำให้เรารู้จักจากการที่เราไม่รู้จักกระบวนการวิธีการหรือรายละเอียดต่างๆนะคะทำให้เราได้รู้จักค่ะว่ากระบวนการที่จะสอนงานต้องเริ่มต้นด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะไล่เรียงลงไป ซึ่งมีผลดีกับการที่เราจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคนิคการประกอบอาชีพใดๆ หรือแม้กระทั่งสายงานใดๆ ที่เราสามารถที่จะนำไปใช้ได้นะคะ ต้องบอกว่ามีประโยชน์มากๆในยุคนี้นะคะ เนื่องจากว่าการสื่อสารออกไปเพื่อที่จะให้ได้ผลดีที่สุดนั้น มันต้องผ่านกระบวนการนะคะ
พัฒนาฝีมือแรงงาน สิบห้า พระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับดำเนินการฝึกมาแล้วเนี่ย ทั้งหมด ห้ารุ่นนะครับได้ผลการตอบรับเป็นอย่างดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับวิทยากรอิสระแรงงานในสถานประกอบกิจการ รวมถึงนะครับ ผู้ที่มีได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับทั้งหลายเนี่ยนะครับได้เข้ามาฝึกอบรมกัน แล้วก็นะครับนำความรู้ไปใช้ นะครับในหลายๆพื้นที่นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทั้งผู้มีส่วนร่วมทุกส่วนนะครับ รวมถึงนะครับผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะครับขอบพระคุณมากครับผมสวัสดี